ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ หัวข้อ topic วันนี้ฝากเงิน 10,000 บาทกับแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 4 เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.41% ต่อปี ฝาก 10,000 บาทจะได้อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับกับแคมเปญธนาคารออมสินฤดูรับดอกเบี้ยให้ชุ่มฉ่ำนะครับรับหน้าฝนจากธนาคารออมสินดอกเบี้ยรับเต็มไม่เสียภาษีสำหรับบุคคลธรรมดาเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เงื่อนไขการฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาท บุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไป นิติบุคคลทุกประเภท บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากสูงสุด การคิดอัตราดอกเบี้ยและผลตอบแทน อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1.2 ต่อปี หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 1.41 1 ต่อปี ระยะเวลาการรับฝากสามารถที่จะเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้นะจนถึง 30 มิถุนายน 2568 สิ้นเดือนเลยทีเดียวนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด เงื่อนไขการถอนถอนครั้งละเท่าใดก็ได้ จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ 4 เดือน นับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนที่ถอนนะครับ จะได้รับอัตราดอกเบี้ย เงินฝากเผื่อเรียกณวันที่ถอนในอัตราต่ำที่สุด ภาษีหักหน้าที่จ่าย บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี นิติบุคคลหักภาษีหน้าที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร การลงรับอัตราดอกเบี้ยเมื่อฝากครบ 4 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้มีการแจ้งความประสงค์นะครับเอาไว้นะ เพราะนั้นสามารถที่จะผูกบัญชีกับเงินฝากเผื่อเรียกเพื่อรับอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็เงินต้นคืนได้นะครับ ดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 4 เดือน 4 เดือนนะครับ 10,000 บาท เงินต้น 10,000 บาท ดอกเบี้ย 1.2% จำนวนวันที่ฝาก 120 วัน ดอกเบี้ยที่รับ 39 บาท 45 สตางค์ อัตราดอกเบี้ยไม่ต้องถูกหักภาษีให้จ่ายสำหรับบุคคลธรรมดานะครับ รับอัตราดอกเบี้ยไปเต็มๆเลย เงินต้น 10,000 บาท ดอกเบี้ย 39 บาท 45 สตางค์ เป็น 10,039 บาท 45 สตางค์ รับไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลาฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กลับมาพบกับแคมเปญบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 4 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.41% ได้ใหม่นะครับ ในคลิปหน้าเราจะผลัดเปลี่ยนเอานะครับจำนวนเงินต่างๆมาเพื่อดูว่าเราจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ถ้าฝากจำนวนเงินเท่านี้นะครับอัตราดอกเบี้ยบุคคลธรรมดาไม่ถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายจากธนาคารออมสิน เปิดบัญชีได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาได้เลยนะครับ แคมเปญดีๆอย่างนี้มากันในทุกๆเดือนห้ามพลาดเด็ดขาด ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับ พันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับ ผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับ มีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมาก แล้วก็การคำนวณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับ อย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับ ให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับ เลือกได้เลยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถามได้มาเลยนะครับ ตอบให้นะ